สวัสดีค่ะชาวลัคนาราศีเมษยินดีต้อนรับสู่ Channel BOBBI'S Tarot นะคะ วันนี้เราก็จะมาทำคลิปสำหรับเดือนกรกฎาคมกัน โดยรวมแล้วเดือนนี้เป็นเดือนที่คุณจะต้องใช้เวลาในการอยู่กับตัวเองมากเป็นพิเศษเลยเนาะ ต้องพยายามใช้สติมากๆ เพราะมันจะมีเรื่องเข้ามาให้คุณต้องตัดสินใจเลือกที่จะทำบางอย่างที่มันจะส่งผลกระทบกับชีวิตของคุณในระยะยาว สำหรับในเรื่องการงานนะคะ ช่วงนี้เนี่ยเป็นไปได้แบบเรื่อยๆเลย ตัวเนื้องานไม่ได้มีอะไรที่คุณจะต้องระวังมากเป็นพิเศษ ทุกอย่างเนี่ยดูจะโฟลว์ได้โอเคอะนะคะ เพียงแต่ว่าเราอยากให้คุณเนี่ยโฟกัสในเรื่องของความคิด ในเรื่องของความรู้สึกของตัวเองให้มากๆ ในช่วงนี้เนี่ยเน้นย้ำเลยนะว่าคุณต้องพยายามมีสติและ control ความคิดของตัวเองให้ได้ มันมีหลายๆอย่างที่เข้ามาพร้อมๆกันในเวลาเดียวกัน แล้วคุณไม่รู้ว่าจะต้องทำอะไรก่อนอะไรหลัง ซึ่งตรงนี้เนี่ยแหละที่มันอาจจะส่งผลให้เกิดการ delay การติดขัดได้ ถ้าคุณไม่ได้มีการวางแผนเอาไว้ล่วงหน้าดีๆ มันเป็นช่วงเวลาที่ เราอยากให้คุณน่ะหาเวลาในการอยู่กับตัวเองบ้างนะคะ ลองฟังเสียงข้างในใจของเราให้ดี ก่อนที่คุณจะทำอะไรก็ตาม ไม่ว่ามันจะเป็นสเกลเล็กหรือสเกลใหญ่ เราอยากให้คุณเนี่ยพยายามลำดับความสำคัญของสิ่งที่เราต้องทำ ลองมองทุกอย่างแบบเป็นภาพรวมแบบเป็น big picture ก่อนนะคะ อย่าเพิ่งรีบวิ่งเข้าไปทำนู่นทำนี่โดยที่เราไม่รู้ว่าเป้าหมายของเราคืออะไร ตอนนี้คุณดูใจร้อนมากเลยอะเหมือนแบบพร้อมอะที่จะพุ่งชน คุณอยากที่จะสะสางทุกอย่าง อยากที่จะประสบความสำเร็จเร็วๆ จนบางทีอย่างเงี้ย อีโก้ที่เรามีนะคะ มันก็ทำให้เราพลาดในเรื่องเล็กๆน้อยๆ เรื่องที่เราไม่ควรที่จะพลาดเลยอะแล้วไอ้เรื่องที่เราทำพลาดอะมันเป็นเรื่องที่สามารถหลีกเลี่ยงได้นะ เราอยากให้คุณเนี่ย ลองตั้งสติก่อน เพราะตัวของคุณน่ะเรามองว่าคุณสามารถที่จะผ่านทุกอย่างไปได้แบบสบายๆเลยนะ ถ้าคุณยอมที่จะหยุดนิ่ง แล้ววางแผนก่อนที่จะทำอะไรบางอย่างลงไป ตัวคุณน่ะเป็นคนเก่งมากนะ มีทั้งพรสวรรค์แล้วก็พรแสวงในสิ่งที่ตัวเองกำลังทำอยู่ มันก็เลยสามารถที่จะทำผลงานออกมาได้ดี เพียงแต่ว่าบางทีอย่างเงี้ยเราใจร้อนมากเกินไป มันก็เลยมีเรื่องผิดพลาดเข้ามาอยู่บ่อยๆ อีกอย่างหนึ่งนะคะ ในเดือนนี้เนี่ยมันมีพลัง positive เข้ามาในชีวิตของคุณมากขึ้นนะ จะมีการ support จากคนรอบข้างเข้ามาแบบเต็มที่มากเลย จนทำให้ตัวของคุณเนี่ยที่เคยรู้สึกว่าแบตหมดกลับมามีพลังฮึดสู้อีกครั้งหนึ่ง ในบางเคสพลัง positive ที่เราพูดถึงเนี่ยมันจะเข้ามากับความรักนะคะ ตัวคุณอาจจะยังไม่รู้นะ แต่มันมีคนที่เขากำลังจับตามองคุณอยู่ คนคนนี้เนี่ยสามารถเป็นได้หมดเลย ไม่ว่าจะเป็นหัวหน้างาน เพื่อนร่วมงาน หรือแม้กระทั่งลูกค้า คนที่เราต้องดีลงานด้วย เขาเป็นคนที่มีอายุมากกว่า มี position ในการทำงานเนี่ยสูงกว่าเรา เขากำลังให้ความสนใจในตัวคุณในรูปแบบที่ไม่ได้เป็นแค่คนร่วมงานกันธรรมดาทั่วไป แต่ตัวของเขาก็ไม่ได้มีการแสดงอะไรออกมาให้คุณได้เห็นแบบชัดๆนะว่าเขากำลังมองคุณอยู่หรือว่าเขากำลังชอบคุณอยู่ แต่ว่าสิ่งที่มันน่าจะทำให้คุณรู้สึกว่าเอ๊ะได้ว่ามันน่าจะมีอะไรพิเศษกว่าปกติเนี่ยน่าจะเป็นในเรื่องของการกระทำของเขามากกว่าที่ตัวของเขาอ่ะค่อนข้างยอมซอฟยอมอ่อนให้กับคุณ รวมถึงการที่เขาเนี่ยคอยแอบช่วยเหลือคุณอยู่นะคะ เลยทำให้มันเหมือนกับตัวของคุณน่ะด้วยความช่วยเหลือของเขาอ่ะมันทำให้คุณเนี่ยสามารถที่จะมีเวลาที่มันสงบสุขได้มากขึ้นกว่าเดิม เช่นตัวของคุณนะคะอาจจะเพิ่งไปดีลงานที่มันยากมากๆมา แล้วทำยังไงมันก็ไม่ลงตัวสักทีทำมาตั้งนานทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างมันก็ยังไม่ได้ดั่งใจ แล้วอยู่ๆก็มีคนคนนี้เนี่ยแหละที่ยื่นมือเข้ามาช่วยให้สถานการณ์มันดีขึ้น ส่วนคนที่กำลังมองหางานอยู่นะคะ ในช่วงนี้เนี่ยดูท่าทางจะมี offer เข้ามาหลายทางเลยนะ แต่ตัวคุณเนี่ย อาจจะ ยังรู้สึกว่า offer ที่ได้อะมันยังไม่มีอะไรที่มันโดนใจเราเต็มร้อย บางที่ให้เงินดีก็จริง แต่มันก็ดันอยู่ไกลบ้านมากๆเลยอะก็เลยทำให้คุณเนี่ยต้องคิดหนัก ไพ่อยากจะบอกคุณนะว่าให้ใช้เวลาคิดไปได้เลย คิดให้ดีใช้สติให้มากๆ อย่าเพิ่งรีบคว้าโอกาสที่มันเข้ามา เพราะอย่างที่บอกไปว่าการตัดสินใจครั้งนี้มันค่อนข้างส่งผลกับคุณในระยะยาว ถ้าคุณสามารถเลือกได้ ขอให้เลือกในสิ่งที่คุณจะ happy กับมันและสามารถตอบโจทย์ชีวิตของคุณได้มากที่สุดนะคะ ส่วนในเรื่องการเงิน เดือนนี้ถือว่าไม่แย่นะ ที่ผ่านมาคุณอาจจะเจอกับอุปสรรคการหมุนเงินไม่ทัน ปัญหาทางด้านเศรษฐกิจ ทางด้านกฎหมาย whatsoever เลย ที่มันทำให้รายได้ของเรา ลดน้อยลงไปนะคะ แต่ในเดือนนี้เนี่ยทุกอย่างจะเริ่มกลับมาโฟลว์ตามปกติ ต้องบอกก่อนว่ารายจ่ายเนี่ยมันยังเข้ามาเยอะนะ ไม่ได้น้อยลงหรอก โดยเฉพาะรายจ่ายเพื่อหน้าตาทางสังคม หรือว่ารายจ่ายเกี่ยวกับเรื่องกฎหมาย แต่มันก็จะมีการไหลเข้ามาของเงินอะที่มาเข้ามาตลอดนะคะ เลยทำให้คุณเนี่ยสามารถผ่านช่วงเวลาตอนนี้ไปได้ง่ายๆ อีกอย่างหนึ่งเลยนะคะ คือมันมีใครบางคนที่เขาคอย back up คุณอยู่ ตัวคุณเนี่ยไม่ได้ว้าเหวเลย มีคนคอยเมตตา แล้วก็คนคอยช่วยเหลือคุณอยู่ตลอด ซึ่งคนคนนี้เขาสามารถเป็นคนรักของคุณ หรือว่าเป็นผู้ใหญ่ที่เป็นผู้ชายแบบคุณพ่อคุณปู่คุณลุงอะไรอย่างเงี้ยได้ หรือไม่ก็เป็นการ support แบบทางอ้อมจากคนที่เขาชอบคุณ คนที่เขาแอบรักคุณ แบบเข้ามาช่วยเหลือแบบอุดหนุนนะคะ เราขายอะไรหรือว่า มีการ support เราอะไรแบบนี้เนาะ ส่วนในเรื่องความรัก เนี่ย คนโสดตอนนี้คุณเนื้อหอมมากๆเลยอะนะคะ มีแต่คนเข้ามาให้ความสนใจอยากทำความรู้จักกับคุณ บางคนก็เป็นคนที่คุณไม่เคยคิดมาก่อนว่าเขาจะให้ความสนใจในตัวคุณเกินกว่าคำว่าเพื่อนร่วมงาน คนที่เข้ามานะคะ เขาสามารถเป็นชาวธาตุน้ำได้นะ ก็อย่างเช่นชาวลัคนาราศีกรกฎพิจิก แล้วก็มีน หรือว่าจะเป็นชาวธาตุลมนะคะ ก็อย่างเช่นชาวลัคนาราศีเมถุน ตุล แล้วก็กุม สามารถเป็นชาวลัคนาราศีเมษได้เหมือนกันนะ คนคนนี้ คนที่จะเข้ามาคนนี้เนี่ย เขามีความเป็นผู้ใหญ่มากเลย อาจจะไม่ได้มีอายุมากก็ได้ แต่ว่าเป็นคนที่มีความคิดความอ่านที่โตกว่าตัวนะคะ เพราะว่าตัวของเขาเนี่ยมีภาระหน้าที่ที่เป็นแรงผลักดันทำให้เขาต้องกลายมาเป็นผู้นำให้คนอื่น ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนคนนี้มันเป็นความสัมพันธ์ที่ต่างฝ่ายต่างก็รู้สึกว่ามันมี special bond มันมีความรู้สึกดีๆให้กัน คุณทั้งสองคนเนี่ยสามารถเข้ากันได้ดีโดยที่ไม่จำเป็นที่จะต้องฝืนตัวเอง ทุกอย่างมันเป็นไปได้ด้วยตัวของมันเองอะคุณสะดวกใจที่จะคุยกับเขาในเรื่องที่มันค่อนข้าง deep คือบางเรื่องมันก็ลึกจนคุณเนี่ยไม่เคยคุยกับคนอื่นมาก่อนต่อให้เป็นเพื่อนสนิทของคุณก็ตาม คุณไม่เคยเจอกับคนที่มี vibe ตรงกันขนาดนี้มาก่อนนะคะ คนคนนี้เนี่ยเขาให้ความสนใจในตัวคุณเป็นพิเศษมากๆ มันเป็นอารมณ์ที่เขาเองก็ไม่รู้ว่ามันเกิดขึ้นมาตั้งแต่เมื่อไหร่ แต่พอมารู้สึกตัวอีกทีก็รู้สึกว่าโอเคชอบมองแล้วก็ชอบตามดูทุกอย่างที่เป็นคุณไปแล้วอยากรู้ในทุกๆเรื่องของคุณ เรารู้สึกว่าเขาใช้เวลานานมากเลยนะในการคิดทบทวนความต้องการความรู้สึกของตัวเองที่มีต่อคุณ แต่พอได้คิดทบทวนจริงๆแล้วอะมันก็มีความแน่ใจมากขึ้นว่าชอบคุณ แต่ตอนนี้เนี่ยเขากลัวว่าความรู้สึกของเขามันจะทำให้คุณรู้สึกอึดอัดใจ เลยยังไม่ค่อยกล้าที่จะแสดงออกมา อีกอย่างหนึ่งมันมีตัวแปรอื่นๆที่เข้ามาด้วย อย่างเช่นมีเรื่องของหน้าที่การงานเลยทำให้เขาเนี่ยต้องพยายามดูท่าทีที่คุณมีต่อเขาไปก่อน ต้องบอกก่อนนะว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเนี่ยมันจะยังไม่มีอะไรที่ชัดเจนไประยะหนึ่งเลยอะ่ะ เพราะคนคนนี้เขาเองก็ยังไม่กล้าที่จะแสดงออกอะไรมากมาย ส่วนตัวคุณเองก็อาจจะรู้สึกว่า เอ๊ะ เราคิดไปเองหรือเปล่าเวลาที่เขาทำอะไรดีๆให้ หรือว่ามีการ treat คุณต่างไปจากคนอื่นนะคะ เดี๋ยวขอดูไพ่เพิ่มหน่อยนะว่าไพ่ Oracle เขามีอะไรอยากที่จะบอกเรา สำหรับคนโสดนะคะ อิมรามะ True Love Trust แล้วก็ express your love นะคะ กับคนที่เข้ามาเขาสามารถที่จะกลายมาเป็น lifelong partner ให้คุณได้นะ คือสามารถอยู่กันไปแบบยืนยาวเลยแหละในชีวิตนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยคุณทั้งสองคนต้องผ่านเฟสที่เรียนรู้ในตัวกันและกันไปให้ได้ก่อนที่จะขยับไป step อื่นๆเนาะ อีกอย่างหนึ่ง คือคุณน่ะต้องกล้าแสดงความรู้สึกของตัวเองออกมาให้มากกว่านี้ ให้อีกฝ่ายได้เห็นว่าคุณทั้งคู่อะรู้สึกตรงกันนะ ในตอนนี้อะมันเป็นระยะเริ่มต้นมากๆ เป็นช่วงเวลาที่คุณยังต้องสร้างความเชื่อมั่นความเชื่อใจกันไปก่อน ความสัมพันธ์มันอาจจะไปแบบช้าๆนะคะ แต่เรามองว่ามันก็ยังมีทางให้ไปต่อได้เรื่อยๆ มันไม่ได้เป็นแบบ dead end หรือว่าไม่ได้มีความแบบสิ้นหวังว่าโอ้โหมองไม่เห็นทางข้างหน้าเลยนะ เพราะจากไพ่อะ คนคนนี้มีโอกาสสูงนะว่าจะเป็น true love จะเป็นรักแท้ของคุณนะคะ สำหรับคนที่มีคู่ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนรักโอเคเลยนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่มันไม่ได้เน้นความหวือหวา ไม่ได้เน้นความน่าตื่นตาตื่นใจ พวกคุณเน้นความเรียบง่าย ปล่อยให้ความรักเนี่ยมันโฟลว์ไปได้เรื่อยๆในจังหวะที่ตัวคุณทั้งคู่ก็รู้สึกว่าโอเค happy กับการไปของมัน คนรักของคุณนะคะ เขาสามารถเป็นชาวธาตุลมได้นะ ก็อย่างเช่นชาวลัคนาราศีเมถุน ตุล กุม ชาวธาตุน้ำ ก็อย่างเช่นชาวลัคนาราศีกรกฎ พิจิก แล้วก็มีน แล้วก็สามารถเป็นชาวลัคนาราศีเมษได้เหมือนกัน ทั้งคุณและคนรักอ่ะเป็นคนที่จริงจังกับการใช้ชีวิตและให้ความสำคัญในการวิ่งไล่ตามความสำเร็จในชีวิตมากๆด้วยกันทั้งคู่ มันเลยทำให้ในช่วงเนี้ยคุณอาจจะไม่ค่อยได้ใช้เวลาร่วมกันหรือว่าไม่ได้มีโมเมนต์ที่มันสวีทกันมากนะคะ เพราะต่างคนต่างก็มีหน้าที่ของตัวเองที่ต้องไปรับผิดชอบเนาะ แต่ถึงอย่างนั้นเนี่ยเรารู้สึกว่าลึกๆในใจ คุณทั้งคู่ก็ยังรู้ดีนะว่าอีกฝ่ายคือ safe zone เป็นที่ที่ปลอดภัยที่สุดของตัวเอง คือความสัมพันธ์ระหว่างคุณสองคนน่ะมัน beyond คำว่าโรแมนติกไปละ ทุกวันนี้ที่อยู่ด้วยกันเนี่ยมันเป็นแบบเพื่อนที่ดีที่สุดของกันและกัน เป็นคู่ชีวิตที่คุณรู้สึกว่าสามารถไว้ใจได้โดยที่ไม่มีข้อกังขา อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยสามารถเป็นคนที่ช่วยนำทางให้คุณได้ในวันที่คุณรู้สึกว่ามีคำถามแล้วต้องการคำตอบ มันเป็นความรู้สึกว่าชีวิตของคุณมีความสับสนวุ่นวายอยู่เต็มไปหมดเลยนะ มีหลายๆเรื่องที่คุณรู้สึกว่ากลัวไม่กล้าที่จะตัดสินใจ และคนรักของเราอ่ะ เขาคือคนที่เข้ามาดึงเราออกไปจากความวุ่นวายตรงนี้ เขาทำให้ทุกอย่างมันชัดเจนมากขึ้น เป็นคนที่คุณเชื่อมั่นว่าเขาจะนำทางชีวิตของคุณไปข้างหน้าได้ คุณมี trust คุณมีความเชื่อใจให้กับคนคนนี้แบบเกินร้อยนะคะ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนรักอ่ะ มันดีมากๆเลย คุณรู้จักกันแบบทะลุปลุกโปร่งไม่มีอะไรที่ถูกซ่อนเอาไว้แล้วเป็นความลับ คุณคบกันแบบแฟร์มากๆ มีอะไรก็พูดกันตรงๆ ไม่มีการอ้อมค้อม มันเลยทำให้ทุกอย่างมันเคลียร์ตั้งแต่เริ่มต้นมาถึงทุกวันนี้ มันเป็นการคบกันบนพื้นฐานของความเข้าใจ เลยทำให้คุณสองคนเนี่ยไม่ค่อยมีปัญหาที่แบบไม่เข้าใจกันมากนักเท่าคู่อื่นๆอะไรอย่างเงี้ย สิ่งเดียวที่เราอยากที่จะให้คุณปรับตัว คือเรื่องของการพยายามจัดสรรเวลาให้มันมีความลงตัวมากกว่าเดิม เราเข้าใจนะว่าคุณเองอะอยากที่จะไปหลบอยู่เงียบๆคนเดียวเพื่อใช้สมาธิในการจัดสรรความวุ่นวาย part อื่นๆในชีวิตของคุณไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานการเงินอะไรอย่างเงี้ย เราอยากให้คุณน่ะพยายามจัดหาเวลามา reconnect กับคนรักบ้างนะคะ การ reconnect เนี่ยไม่ได้หมายถึงแค่การอยู่ด้วยกันหรือว่าการใช้เวลาร่วมกันนะ ใครๆก็สามารถอยู่ด้วยกันหรือว่าใช้เวลาร่วมกันได้ แต่มันไม่ใช่ทุกคนที่จะสามารถต่อกันติด การ reconnect ในที่นี้เนี่ยมันหมายถึงคุณสองคนกลับมานั่งคุยกันแล้วรู้สึกว่าเราสองคนน่ะยังมีจุดมุ่งหมายในความสัมพันธ์ไปในทิศทางเดียวกัน ยังมีความต้องการที่จะไปต่อ เดี๋ยวขอดูไพ่เพิ่มเติมหน่อยนะคะว่าไพ่ Oracle มีอะไรอยากที่จะบอกเรา ไพ่ใบแรกนะคะ Transparency Keep an open mind Religious factors แล้วก็ heart to heart conversations นะคะ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณสองคนนะมันมีความโปร่งใสสูงมากเลย อย่างที่บอกไปเนาะว่าต่างฝ่ายต่างก็เชื่อใจแล้วก็ให้อิสระกันเต็มที่มากๆ มันเลยกลายเป็นว่าคุณทั้งสองคนเนี่ยได้ lucky in game แล้วก็ lucky in love ไปพร้อมๆกัน มันเป็นความสัมพันธ์ที่ เป็นความรู้สึกว่า I got your back นะคะ คือเราสามารถรับรู้ได้อย่างชัดเจนเลยว่าอีกฝ่ายเขาพร้อมที่จะ support เรา เขาพร้อมที่จะอยู่ข้างๆเราเสมอตลอดไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เรารู้สึกว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่มี balance ดีมากๆ มีความ healthy นะคะ ไม่ใช่ทุกคนนะที่จะได้เจอความสัมพันธ์ที่มันโอเคขนาดนี้ คุณโชคดีมากๆเลยเนาะ อันนี้ก็เป็นการพยากรณ์สำหรับเดือนกรกฎาคมนะคะ ยังไงก็แล้วแต่เนี่ยการพยากรณ์มันไม่มีอะไรที่มันจะตรงทั้งหมดเนาะ อย่างมากก็อาจจะ 70-80% หรือว่าอาจจะไม่ตรงเลยก็ได้ อยากให้คุณฟังแบบสนุกๆกันมากกว่า ฟังไว้เป็นเพื่อเขาเรียกว่าแนวทางการใช้ชีวิต แต่ถ้าสมมติว่าไพ่มันออกมาไม่ค่อยน่ารัก หรือว่าคุณรู้สึกไม่ค่อยสบายใจ ก็คิดเอาไว้นะคะว่าฟังไว้มันก็ไม่เสียหายเนาะอะไรอย่างเงี้ยดีกว่า ให้ใช้สติในการรับฟังรับชมเยอะๆนะคะ ถ้าชอบสไตล์การพยากรณ์ของช่องเรา ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe Channel Bobbi's Tarot ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดการอัปเดตคลิปใหม่ๆ เจอกันคลิปต่อไปค่ะ